สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องงานค่อนข้างดีค่ะ คนที่เป็นเซลล์เป็นพนักงานขาย ยอดขายพุ่งกระฉูดมากๆเลยค่ะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวคุณเองด้วยนะคะ ว่าคุณมีความมุ่งมั่น มีความพยายามมากแค่ไหน ช่วงเวลานี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ขอให้ลุยเต็มที่ เพราะดวงกำลังเปิดนะคะ อยู่ในช่วงขาขึ้น และมีแนวโน้มที่ดีมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องลุกขึ้นสู้ค่ะ การเงิน สถานการณ์ไปได้เรื่อยๆค่ะ บางจังหวะอาจจะมีติดขัดบ้างเล็กน้อย แต่ก็แก้ไขให้ผ่านช่วงนั้นไปได้ เหมือนยังอยู่ในการควบคุมของเราอยู่นะคะ ยังสามารถบริหารจัดการได้ดี แต่ก็ต้องระวังนะคะ อาจจะเสียเงินไปในเรื่องของการซ่อมแซมสิ่งของต่างๆ ที่พังที่เสียหาย เช่นรถเสีย หรือทุกอย่างที่เกี่ยวกับการซ่อมแซมทั้งหลายค่ะ ต้องระวังนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมือนฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ค่อยมีเวลาให้ หรือเขาอาจจะไม่ค่อยสนใจเราเท่าที่ควร และให้ระวังการที่ไปจี้อะไรเขามากๆ เช่น อยู่ไหนทำอะไร กลับกี่โมง เพราะจะทำให้เขารู้สึกอึดอัด และเกิดปัญหาตามมาได้ค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คนที่เรารักเขาก็ไม่รักเรา คนที่มาชอบเรา เราก็ไม่ชอบเขาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีในการที่จะมีความรักนะคะ สุขภาพ คนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพปัญหาที่เป็นอยู่ เพราะว่ามันจะเป็นโรคเดิมๆ โรคเก่าๆที่ติดตัวเรามาค่ะ ส่วนใครที่ไม่มีโรคประจำตัว ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆไว้ด้วยนะคะ อย่างเช่นของมีคมต่างๆค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ช่วงนี้แนะนำว่าให้พักเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไปก่อน เพราะมีโอกาสเข้าเนื้อสูงค่ะ